คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ด่วนมากไม่รอให้ม็อบมาทวงแล้วปปช.มีมติรับเรื่องผู้ป่วยเทวดาป่วยทิพย์ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจให้ปปช.ชุดใหญ่ทั้งคณะเป็นกรรมการไต่สวนเจ้าหน้าที่ของรัฐกล่าวรูดฐานให้ความช่วยเหลือนักโทษโดยไม่ป่วยจริงถ้าพบใครทำผิดอีกให้ตั้งข้อหาด้วยมติเอกฉันท์ปปช.ตั้งองค์คณะไต่สวนอธิบดีหมอผบ.คุกเจ้าหน้าที่ 12 รายเอื้อทักษิณชั้น 14
คือทุกเรื่องราวนั้นมันเต็มไปด้วยปัญหา วันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของปปช.เนี่ย ที่แต่ละคนเองก็ได้ติดตาม มีข่าวสารก่อนมาหน้านี้ ถึงความแปลง ไอ้ความแปลงที่ว่ามันก็โฟกัส นะครับไปยังบุคคลที่อยู่ที่ปปช.ว่าใครบ้างใครบ้างถูกสะกิด แต่ว่าท้ายที่สุดนั้น ถ้าสังคมมีความแข็งแรง ประชาชนมีความแข็งแรง สื่อสารมวลชนมีความแข็งแรง และคนที่อยู่ในปปช.เองเนี่ย ที่มีความรักองค์กรเนี่ย ได้แสดงความแข็งแรงกันออกมา ท้ายที่สุดนะครับไม่ว่าอำนาจเงินตรามันไม่มีความหมาย วันนี้นะครับก็เป็นมติเอกฉันท์ ที่ตั้งคณะกรรมการไต่สวน ชุดใหญ่โดยปปช.ทุกคน ทำหน้าที่เป็นกรรมการ มีทั้งนะครับผู้ที่ถูกดำเนินคดีทั้งในส่วนโรงพยาบาลตำรวจ และก็ทางกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
บางคนเนี่ยผมรู้จักชื่อก็น่าเห็นใจ นะครับเพียงแต่ว่า อำนาจนี้เนี่ยนะครับมันไม่เคยจีรัง แน่นอนที่สุดนั้น ปลายทางอย่างไรเนี่ย มันก็อยู่ที่คุณทักษิณอยู่ดี เพราะถ้าพิสูจน์กันอย่างชัดเจนแล้วว่า มันเนี่ยนะครับเป็นการช่วยให้เป็นการกระทำผิดเพราะแพทย์เจ้าของค่ายเนี่ยกลายเป็นผู้ชำนาญการเรื่องสมองนะวันนี้ นี่คนก็เริ่มเปิดข้อมูลพอเอ่ยชื่อเท่านั้น นะครับมันก็จะหลั่งไหล ขึ้นมาเรียงตามลำดับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูการทำหน้าที่ของปปช.ว่านะครับจะดำเนินการอย่างไร นะครับจะเป็นไปด้วยความล่าช้า นะครับหรือว่ารวดเร็วอย่างกระเต่าขาขาด <laughs> คือหมายความว่า มันก็มีช่องทางนะครับสารพัด แต่ผมเองก็ยืนยันว่าการให้ความยุติธรรมด้วยความรวดเร็วนั้นเพราะว่า มีการสืบสวนสอบสวนมา ชุดของ คุณเอกวิทย์นะครับอดีตผู้พิพากษาเนี่ย ก็ได้ทำหน้าที่อย่างบริบูรณ์ ความจริงเนี่ยนะครับคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่เนี่ย นะครับแทบทำอะไร เหลือที่ทำอะไรได้น้อยมาก นะครับเพราะเนี่ยนะครับก็เหลือเพียงแค่ช่อง การรวบรวมพยานหลักฐานการเปิดโอกาส ให้ผู้ถูกกล่าวหา มาชี้แจง แต่ว่าสาระที่สำคัญนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยโดยส่วนใหญ่ ที่มีจิตใจพอมีความเป็นธรรมเหลืออยู่ในตัวกันเนี่ย ต่างก็ซึมซับถึงความผิดปกติของชั้น 14 ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเห็นไหมอาการ นะครับอาการรุนแรงที่เกิดที่หัวหิน
อืม
อาการรุนแรงที่อุดรธานี อาการรุนแรงที่อุดรธานีฟาดไอ้ธนาธรตูมข้าวเนี่ยเรื่องรื้อโครงสร้างเนี่ย
ยกคำร้อง
ในศาลรัฐธรรมนูญ ฟาดผมฟาด บรรดาพรรคร่วม แล้วต่อมาปปช.ก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ชนะทุกเรื่องไง เพราะเนี่ยนะครับถ้ามันมีทฤษฎีว่า ถ้าอาละวาดและชนะทุกเรื่องเนี่ย ถ้ามีท่าทีที่ยิ่งใหญ่ ถึงขั้นเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยแล้วเนี่ย นะครับสองแง่สามง่ามเนี่ย แล้วรอดทุกกรณีเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรทำเหรียญเลยอย่างนี้ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าประเทศมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ ไม่มีใครที่จะได้อะไร ไปครบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั้น การประกาศตนของคุณทักษิณนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ความยิ่งใหญ่เนี่ยเกินหน้าที่เกินอำนาจ เกินรัฐธรรมนูญ นะครับที่สามารถตวาด บรรดารองนายก รัฐมนตรีช่วยเนี่ย โดยไม่ได้ยี่ระว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร ปัญหาก็คือว่า ไอ้ที่ทำกันมาเนี่ยนะครับ ผลวันนี้มันไม่ใช่ และต่อไปเนี่ยนะครับที่ใจคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไปปราบปรามผู้มีอิทธิพล ปราบปรามคอร์รัปชัน นะครับ ทลายทุนผูกขาด ก็วันพรุ่งนี้ก็ภาพปรากฏ ว่าคุณทักษิณกับผู้กองธรรมนัส จะไปงานสจ.โต้ง
อืม ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนที่สุดนะครับเรื่องคดีความ ที่เป็นเหตุให้สจ.โต้งถึงแก่ความตาย ก็ว่ากันตามกฎหมายไป แต่มันชี้ได้ชัดว่า ระหว่างการปราบปรามผู้มีอิทธิพล กับการตีเมืองขึ้นทางการเมืองการกวาดต้อน บ้านใหญ่ให้เข้าคอกเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับในทางการเมืองเนี่ย บรรดาบ้านใหญ่เนี่ยเขามีสังกัดเดิม นะครับอยู่พรรคการเมืองต่างๆที่เรียกว่าบ้านใหญ่บ้านใหญ่เนี่ย ดังนั้นพอสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้เนี่ย นะครับการใช้มาตรการทางกฎหมาย เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ขึ้นชื่อว่าบ้านใหญ่เนี่ย ผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใครขาวคลีนเนี่ยหรอก นะครับเหมือนกับพรรคการเมืองนั่นแหละ นะครับความจริงก็เหมือนกับรัฐบาลนั่นแหละไปโทษใครกันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นการใช้อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นปปง. กรมสรรพากร ตำรวจ นะครับและหน่วยงานอื่นใดเข้าไปกดดันนั้น แน่นอนที่สุดอาจจะมีคนจำเป็นจะต้องยอม และก็สละนะครับเรือจากที่เดิมเข้ามาอยู่เนี่ย ก็อาจจะมีเหตุการณ์อย่างนั้นเหมือนกับกรณีปราจีนบุรีเนี่ย ความเป็นจริงเขาก็อยู่คบค้าสมาคม ระหว่างเนี่ยนะครับสจ.โต้งกับ สุนทรวิลาวัลย์เนี่ย หลายสิบปีดีดัง นะครับสุนทรวิลาวัลย์เนี่ยนะครับก็รู้ว่าภูมิใจไทย แต่ไม่ได้ว่าเขาจะอยู่กันมาตั้งเขาก็อยู่กันตามลำดับอยู่มาหลายพรรคการเมือง นะครับเขาก็ประเภทที่ว่าก็สจ.โต้งก็มีหน้าที่จะต้องตามหลังกัน
อืม
เพราะอยู่ด้วยกันมาเนี่ย แต่นี่เห็นไหมว่าการ ยุทธการตีท้ายครัว
ค่ะ
ก็ไปเจรจาเนี่ยนะครับกับซีกสจ.โต้งที่จะเอาเมียลง ในนามพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไอ้ความสัมพันธ์พ่อลูกเนี่ยระหว่างพ่อบุญธรรมบุตรบุญธรรมเห็นไหม การเมืองอะไรก็เกิดขึ้นมาได้จากพรรคการเมืองใหญ่ นะครับที่ไปตีท้ายครัวกันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ยุทธการปราบผู้มีอิทธิพลนั้น มันไม่ใช่เรื่องการปราบปรามอิทธิพลอะไร แต่เป็นการเนี่ยนะครับตีเมืองขึ้น นะครับแล้วก็ไล่กวาดบรรดานักการเมืองทั้งหลาย แต่อย่างที่ผมบอกว่าการข่มโคให้กินหญ้าเนี่ย ที่เขาไม่ได้มีความรักด้วยความสมัครใจนั้นเนี่ย คือหลายคนเจ็บเหมือนที่ไปพบกับกลุ่มนครปฐม กลุ่มนครปฐมเนี่ย
อืม
ที่เขาต้องไปที่ชาติไทยพัฒนาเนี่ย
อ
เพืราะตอนที่เขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
ม ค่ะ
ไปปลดเขาไม่บอกเขาสักคำเขาก็เป็นนักเลงเนี่ย
อ้าว
มีลูกน้องต้องมีหน้าที่ต้องอับอายขายขี้หน้าเหมือนกัน
อืม
อยู่ดีๆเนี่ยนะครับคือถ้ารู้ตัวว่ายังไงต้องไป นักเลงก็บอกกับบรรดาหมู่มิตรว่า ต้องไปแล้วนะ แต่นี่เนี่ยนะครับไม่หือไม่อือไม่บอกไม่กล่าว
อืม
ปลดโครมเขาให้ นะครับ คนที่เขาเป็นนักเลงเขาอยู่ไม่ได้หรอก คนที่นะครับรักตัวกลัวว่าจะไปไหนไม่รอดก็อาจจะต้องยอมไม่ถูกกดขี่ข่มเหงต่อไป ยอมเป็นทาสในเรือนเบี้ยต่อไป แต่คนที่มีจิตใจนักเลงลุกรบเนี่ยเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันเกินไปเว้ย เขาก็รับไม่ได้แต่ว่าเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนกับกรณีพรรคร่วมรัฐบาล อาการเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่สำแดงชัดคือทุกเรื่องวันนี้เป็นมายาภาพ ทลายทุนผูกขาดขำไหม ถามว่าทุนผูกขาดก็อยู่ในงาน Thailand Vision ทั้งหมด ไม่มีคนไม่มีตรงอื่นเลย ทลายยังไง เนี่ยนะแล้วก็เรื่องผู้มีอิทธิพลคุณก็เจรจาลักษณะเดียวกับผู้มีอิทธิพล แต่ว่าไอ้คนไหนถ้าคุณเจรจาด้วยไม่มีอิทธิพล นั่นแหละตัวคุณนะตัวอิทธิพลสูงสุดแล้วผมจะบอกให้ ทีนี้บ้านเมืองมันอยู่ด้วยแบบมันไม่มีอะไรจริงจัง นะครับ รวมกระทั่งว่า นะครับไอ้สิ่งที่ไอ้นี่เป็นละครเหมือนทลายทุนผูกขาด นะครับมันตลกพอๆกับขุดดินขายอะ <laughs> คือหมายความว่า พึ่งเนี่ยนะครับคนไทยนี่โอ้โห เจอผู้มาให้แสงสว่างในชีวิต มีดินอยู่กับมือแท้ๆนะครับต้องขุดดินขาย ต่างคือหมายความว่า ไอ้แหล่งพลังงานที่ว่าเนี่ยเชฟรอนก็ได้ นะครับสู้เกือบนี่สู้ไอ้ตายเนี่ยเชฟรอนได้เสี่ยงเสียดินแดน ต่างชาติได้น้ำมันได้แก๊ส
อืม
ไทยได้ดินไว้
ส่วนคนไทย <chuckles>
ไทยได้ดินไว้ได้โคลน เห็นไหมแล้วท้ายที่สุดนี่คือโลกของความเป็นจริง เหมือนบ้านเพื่อคนไทยที่พยายามบอก ก็คือบ้านเอื้ออาทรภาคสอง แล้วยังไงต่างกันยังไงบ้านเอื้ออาทรกับบ้านเพื่อคนไทยต่างกันยังไง
แต่ อืม
บ้านเอื้ออาทรมันดีกว่าด้วยซ้ำ มันไม่มีเรื่อง99ปี
อืม
แต่นี่นะครับมันไม่ใช่ราคาถูกเลยนะ ผ่อนเดือนละ 4,000 30 ปีเนี่ยอยู่ได้99 ปีเกือบ1,400,000 กว่าบาทเกือบ1.5 ล้านนะ
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า แล้วบ้านที่ร้างๆคาอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรที่สร้างไม่เสร็จ จะเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านเพื่อคนไทยหรือเปล่า
อืม
นี่คนไทยไปตื่นเต้นอะไรของก็บ้านเอื้ออาทรนั่นแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เท่านั้นเอง มันไม่มีอะไรใหม่เลยยกเว้นเรื่องขายดิน
<chuckles>
<laughs> คือตั้งแต่ 2475 มาเนี่ย นะครับ
อืม
ไอ้พวกนายกก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับใช้ไม่ได้ทักคนคิดไม่ทัน นะครับว่าขุดดินขายได้ ทีนี้เนี่ยนะครับ คือทุกเรื่อง มันเป็นเรื่องอนาคต คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยที่เราพยายามพูดกันมาหลายวันผลงานมันคือสิ่งที่ทำแล้วนะ ผลงานมันคืออดีตนะ นโยบายมันคืออนาคต